คือไข่ต้มน้ำเกลือ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน ตอนนี้ครูหนูนาก็มาเที่ยวนะคะ อยู่ที่บ่อเกลือโบราณจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ครูหนูนาก็มาเจอไข่ต้มน้ำเกลือนะคะ
อันนี้คือไข่ต้มน้ำเกลือ น้ำเกลือจากบ่อโบราณนะคะ
ความสามารถในการปอกไข่ของครูหนูนานะคะ
จะได้กลิ่นไหมเนี่ย
เป็นศูนย์ค่ะ แกะให้หน่อยนะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
ไข่ต้มขาวๆต้มกับน้ำเกลือจากบ่อโบราณนะคะ เราจะลองชิมก่อนรสชาติเป็นยังไง มันแบบ มันไม่ได้เค็มจ๋านะ เค็มแบบอร่อยไม่ต้องใช้ซอสเลยปกติกินไข่ต้มต้องใช้ซอส ลองชิมดู อร่อยจริง รสชาติเป็นไง น้ำปลาไม่ต้อง ซอสฝาเขียวไม่ต้อง แม็กกี้ไม่ต้องค่ะ ต้องไข่ต้มน้ำเกลือจากบ่อโบราณ